ยืนให้ลูกยืนยืนยืน เออ แม่จะไปทำงานแล้วนะ ทำไมมันหล่ออย่างนี้นะ ไอ้เต้าคนหล่อนะ นอนทั้งกระตือนสิลูก นะนอนทั้งกระตือน พ่อจะมารับอ่าพ่อบิ๊กจะมารับแล้วก็ จะมารับเกียวแล้วก็รับนาริตะที่โรงเรียนนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะไปทำงานเดี๋ยวเราจะไปรอที่เวที เดี๋ยวเซตเซตแล้วนะพ่อเพิ่นยังสิไปส่งอยู่ อยู่เวที เอาเพียงสัน คือจังสันเขินหยังเขินหยังเขินหยังฮะอืม อืม
เขินหยัง ฮะ
อืม
ยิ้มแหน่ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
เพิ่งตื่นใช่ไหมลูกอืม
ยิ้มหน่อย
น้องก็ตื่น นะ ขี้อ้อนนะเด็กขี้อ้อนนะนี่ เด็กขี้อ้อน อืม ดวงใจได้เนี่ย ไอ้เต้าดวงใจเนี่ยไอ้เต้าดวงใจเนี่ย นี่บอกอยู่ในท้องแม่ตะกี้ นี่บอก ไอ้ตัวนี้เหรออยู่ในท้องแม่แต่ก่อนฮะ ฮะ ไอ้ดิ้นเก่งๆเนี่ยฮะ ไอ้เต้าดุกดิกดุกดิกดุกดิกนี่ อืม นะมึงที่ละต่อ
เป็นอยู่ดีเนาะ คู่กัดเด้ คู่กัดกับเจ๊ตอง
แต่ก็เจอต่อ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนดู อืม อากาศดี ไม่มีนั่นด้วยเหรอลูกมันมีปลาโลมาด้วยเหรอ อืม กลัวเหรอ กลัวนั่นเหรอนั่นน่ะ กลัวอะไร ปลาเหรอ
ไหนปลา
ปลากลัวทำไมลูก ไม่กลัวหรอก หมอนี่มันมักแต่งตัวตัวพี่น้อง ใส่หมวกให้บ่เคยถอดใส่รองเท้าใส่ถุงเท้านี่มากหลาย อืม วันนี้เจอกันที่วัดสะพานคลองเตยนะคะ
จุ๊บแม่หน่อยเร็ว จุ๊บแม่หน่อยเร็ว
วัดสะพานคลองเตยอ่ะจุ๊บกัน
จุ๊บแม่หน่อยเร็ว
จุ๊บกันก่อน อืม
อือ จะสิเขินหยัง
เดี๋ยวนะ ขี้อ้อน มีเด็กขี้อ้อน ยังไม่ขี้ใช่ไหมเนี่ยตดเหม็นๆเนี่ยฮะ ตดเหม็นๆวันนี้ยังไม่ขี้นะ ยังไม่ขี้นะ อืมขี้อ้อน เป็นเด็กขี้อ้อน
เหรอลูก
อุ้ยอากาศดี อากาศดีลมสบายเลย
ใช่
ใช่
เหมาะกับการปิ้งย่างมากอากาศตอนนี้
แล้วนี่ไงหยุดนี่ไง
เออเนาะ
สิบ่ฮ้อนซะบ่
ให้เห็นหน่อยค่ะ ให้เห็นแบบโมเมนต์ปิ้งย่างหน่อย
เอาไว้ค่ะ ก็มันนะเขาปิ้งทำไมไม่มาปิ้งกับเขาล่ะคะ เมื่อเดเดหนึ่ง
โอ้กระเดกโพด
อืม
วันที่สองสามนี่ไงจัดเลย
อุ้ยไอ้เก็บไอ้นั่นหน่อยนะต้องขวดน้ำมันลอยอยู่ในนั้นนะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่จะไปทำงานแล้วนะคะ เจอกันที่วัดสะพานคลองเตยพระโขนง กรุงเทพมหานคร
เดี๋ยวเราไปเจอกันนะลูกนะ
โอ้ยหา
น้องโตเกียวรอพ่อบิ๊กมารับไปเที่ยวครับผม รอ ชมคลิปผมกับพ่อบิ๊กกับพี่นาริตะนะครับ